สวัสดีครับผมก็พบกับเก่ง แปดเจ็ด Garage นะครับก็วันนี้มี Audi คิว เจ็ด นะครับมาปรับสภาพผิวขัดลบรอยนะครับก็เคลือบเซรามิกด้วยแต่อันนี้จะเป็นแพ็กเกจ One Shot นะครับก็รอยหนักอยู่ อ่าให้ดูก่อนอันนี้ ตอนนี้เรายังไม่ได้ปรับสภาพผิวนะครับ เอ๊ะประมาณนี้นะกล้องทันไหมค่อยเลื่อนนะ อันนี้เราปรับไปแล้ว อ่า ได้ความใสขึ้นมา ประมาณหนึ่ง ก็ในส่วนของรอยลึกก็มีบ้างเดี๋ยวลองดูว่าจะออกมากน้อยขนาดไหนนะครับก็อย่างคันนี้ก็มีคราบน้ำบนหลังคา อ่าเราพยายามปรับอยู่นะครับว่าจะได้มากน้อยขนาดไหนก็เดี๋ยวเราไปดูตอนเสร็จเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงออกมาจะได้กี่เปอร์เซ็นต์เดี๋ยวบอกกัน ครับ ครับก็เราปรับสภาพสีผิวเรียบร้อยแล้วเรามาดูงานกันเนาะ ปึ๊บนี่ ก็ได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับก็ในส่วนของรอยลึกอย่างเงี้ย อ่าไม่ออกเดี๋ยวแจ้งลูกค้ากันไปนะครับแล้วก็มีคราบน้ำบนหลังคาเราก็เคลียร์หมดเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ทีนี้เดี๋ยวเราก็เคลือบให้ลูกค้า แล้วก็ เคลือบเสร็จเลยเดี๋ยวก็พ่นอีกอ่าเป็นแพ็กเกจคล้ายๆกับแพ็กเกจสองปีแต่ทีนี้ก็คือไม่มีเรื่องของการรับประกันนะครับ warranty แต่ราคาต่างกันก็ไม่เท่าไหร่ อ่าแต่ถ้าเกิดว่ามีแพ็กเกจ One Shot เนี่ยข้อดีของเขาก็คือสำหรับคนบ้านที่อยู่ไกลไม่ไม่มีเวลามา service เนาะคือมาทำครั้งเดียวแล้วก็เดี๋ยวที่เหลือลูกค้าก็ไปดูแลต่อ นะครับแต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่อยู่บ้านใกล้ๆเนี่ยแนะนำจะเป็นสองปีเพราะว่ามันจะมีการ service บำรุงรักษาในการรับประกันพวกชิ้นงานต่างๆนะครับกรณีทำสีอย่างเงี้ยก็สองปีอาจจะคุ้มค่ากว่าแต่ทีนี้มันก็จะมีประเด็นของในการ service เรื่องของคนที่บ้านไกลนะครับก็เข้าใจกัน นะครับก็งานเหมือนกันเหมือนกันเลย ทำเหมือนกันแค่ต่างกันแค่ warranty อ่าครับ อันนี้เราก็เหลือเดี๋ยวน้องกำลังไล่เช็ค ไอ พี เอ เสร็จแล้วเดี๋ยวก็เคลือบให้ลูกค้านะครับก็ทำการส่งมอบลูกค้าเย็นนี้ แต่ลูกค้าคันนี้เป็นคันที่สองนะ ลูกค้าอยู่ไหนนะลำลูกกาคลองเจ็ดนั่นไหนเนี่ยถ้าจำไม่ผิดนะ เอา เอ็กซ์ เจ็ด มาเคลือบแล้วรอบหนึ่งเมื่อวานนี้เราเอาคันนี้ทิ้งไว้ นะครับก็ทำสองคันเลยก็ขอบคุณมากนะครับลูกค้าที่มาให้ แปดเจ็ด Garage ดูแลนะครับก็สำหรับใครที่สนใจแพ็กเกจไม่ว่า One Shot หรือสองปีนะครับลองสอบถามมาให้ก่อนนะว่า แพ็กเกจไหนจะเหมาะสมกับลูกค้าบางคนไม่มีเวลา service ต้องเข้าใจด้วยนะครับก็ขอบคุณครับ